สวรรค์ทั้งหมดมีหกชั้น ชั้นที่หนึ่งคือชั้นจาตุมหาราชิกา ชั้นที่สองคือสวรรค์ชั้นดาวดึงส์ ชั้นที่สามก็คือชั้นยามา ชั้นที่สี่ก็คือชั้นดุสิตเทวโลก ชั้นที่ห้าคือสวรรค์ชั้นนิมมานรดี ชั้นที่หกคือสวรรค์ชั้นปรนิมมิตวสวัตตี ทีนี้ย้อนมาถึงสวรรค์ชั้นจาตุมหาราชิกา สวรรค์ชั้นจาตุมหาราชิกา มีเทวดาผู้ยิ่งใหญ่สูงสุด เป็นผู้ปกครองอยู่ คือท่านท้าวเวสสุวรรณเทวมหาราช เทพเจ้าผู้ทรงฤทธิ์ทรงเดช สว่างรุ่งเรืองมีฤทธิ์มากอยู่ด้านทิศเหนือ พร้อมด้วยอินทกะบุตรผู้มีฤทธิ์มากเป็นอันมากของท่าน ท่านท้าวเวสสุวรรณเทวมหาราช ผู้ยิ่งใหญ่แห่งจาตุมหาราชิกาภูมิ มีหน้าที่ปกปักคุ้มครองรักษาพระพุทธศาสนา และประการที่สำคัญอีกประการหนึ่งท่านก็เป็นเทพเจ้า ผู้ดูแลรักษาขุมทรัพย์คลังมหาสมบัติทั้งหลายที่มีอยู่ในโลกธาตุนี้ สำหรับชั้นจาตุมหาราชิกานี้จะมีเทวดาผู้ยิ่งใหญ่เรียกว่ามหาราชประจำทิศทั้งสี่ คือทิศเหนือได้แก่ทิศที่ท้าวเวสสุวรรณพญายมราชประทับอยู่ ส่วนด้านทิศตะวันออกคือท้าวทัตตรสมหาราช ส่วนด้านทิศใต้นั้นคือท้าววิรุฬหกมหาราช ด้านทิศตะวันออก ด้านทิศตะวันตกก็คือท้าววิรูปักโขมหาราช ท้าวเวสสุวรรณเป็นใหญ่ในหมู่ยักษ์ ท้าวทัตตรสมหาราชเป็นใหญ่อยู่ประจำทิศบุรพาทิศตะวันออกเป็นใหญ่ในหมู่คนทัน ท้าววิรุฬหกมหาราชเป็นใหญ่ในหมู่กุมภัณฑ์ทั้งหลาย ส่วนด้านทิศตะวันตกนั้นท้าววิรูปักโขมหาราชเป็นใหญ่ในหมู่นาคราชทั้งปวง และในจตุมหาราชิกาคือมหาราชทั้งสี่นี้มีท่านท้าวเวสสุวรรณเป็นหัวหน้าใหญ่เป็นผู้ยิ่งใหญ่ผู้ปกครองแห่งจาตุมหาราชิกาภูมิ ท้าวเวสสุวรรณเป็นเทวดาผู้มีฤทธิ์มากยิ่งใหญ่สว่างรุ่งเรืองอยู่ด้านทิศเหนือ ท่านจะมีธงประจำองค์ท่านอยู่ เป็นธงสีเหลือง เทวดาทั้งหมดในชั้นจาตุมหาราชิกา ที่มาเกิดอยู่ในชั้นภูมินี้ จะเป็นเทวดาที่มาจากมนุษย์ผู้ เคยบำเพ็ญเพียรทานศีลภาวนาเจริญภาวนาจนได้ฌาน แต่ตอนที่จะเสียชีวิตตอนที่จะละกายสังขาร จิตไม่ได้ทรงฌาน ดังนั้นจิตวิญญาณท่านก็จะมาสถิตอยู่ณภูมิแห่งจาตุมหาราชิกา ดังนั้นเทวดาชั้นจาตุมหาราชิกานี้ก็จะมีฤทธิ์มาก จตุมหาราชิกานี้จะมีหน้าที่ปกครองเพิ่มขึ้นอีกอย่างหนึ่งก็คือ นรกภูมิ นรกภูมิ ก็เป็นที่ ทรมาน สัตว์ทั้งหลาย ที่ละเมิดปัญจพิษเวรทั้งห้าคือศีลห้าประการ นรกภูมิเราเป็นหนึ่งในอบายภูมิสี่ ซึ่งมีอยู่สี่ชั้นสี่ระดับไล่ตั้งแต่ระดับต่ำลงมาคือนรกภูมิ สัตว์ที่พ้นจากนรกภูมิขึ้นมาแล้วก็จะมาเป็นเปรต จากเปรตภูมิก็จะมาเป็นอสุรกายภูมิ จากอสุรกายภูมิก็มาเป็นสัตว์เดรัจฉานภูมิ เมื่อพ้นจาก ภูมิทั้งสี่คือจากเดรัจฉานภูมินี้แล้วก็จะมาเป็นมนุษยภูมิ ก็จะมาเกิดเป็นมนุษย์ นี่คือหน้าที่ของ ท่านท้าวเวสสุวรรณเทวมหาราชพญายมราชผู้ปกครอง นรกภูมิทั้งหมด จะมีธงประจำองค์ท่านอยู่ ปกติเทวดาชั้นจาตุมหาราชิกาทั้งหมดจะไม่สามารถเห็นองค์ท่านได้ ไม่สามารถจะมองเห็นองค์ท่านท้าวเวสสุวรรณเทวมหาราชได้ เพราะฉะนั้นเทวดาทั้งหมดก็จะดูธงประจำองค์ท่านเป็นสำคัญ ธงประจำองค์ท่านท้าวเวสสุวรรณ ธงอยู่ที่ไหน ก็แสดงหมายว่า เป็นเครื่องหมายให้รู้ว่าท้าวเวสสุวรรณประจำประทับอยู่ที่นั่น นี่คือที่มาของธง ธงประจำองค์ท่านท้าวเวสสุวรรณเทวมหาราช นี่คือตำนานของธงซึ่งมีมาในพระไตรปิฎก ตามรูปแบบของธงก็ดังปรากฏอยู่ในภาพที่นำเสนอท่านทั้งหลายอยู่ ธงประจำองค์ท่านท้าวอยู่ที่ไหนเทวดาชั้นจาตุมหาราชิกาทั้งหมดก็จะมาห้อมล้อม นั้นท่านที่มีธงอยู่สถานที่ใดมีธงอยู่เทวดาชั้นจาตุมหาราชิกา ผู้มีฤทธิ์มากทั้งหลายก็จะมาห้อมล้อมดูแลสถานที่นั้น เมื่อเทวดาชั้นจาตุมหาราชิกามาห้อมล้อมอยู่สิ่งชั่วร้ายวิญญาณร้าย อาถรรพ์อัปปีจันไรทั้งหลายสิ่งเลวร้ายวิญญาณร้ายทั้งหลาย พวกนี้ก็จะไม่เข้าใกล้ นี่คือที่มาความเป็นมาของธงประจำองค์ท้าวมหาราช ธงประจำองค์ท่านท้าวเวสสุวรรณเทวมหาราช ผู้เป็นใหญ่ผู้ยิ่งใหญ่สูงสุดแห่งจาตุมหาราชิกาภูมิ นอกจากนี้ ธงท่านท้าวจะดึงดูดมหาโภคสมบัติใดๆในโลกทั้งหมดทั้งปวง ไหลมาสู่ท่านที่สักการะบูชามีธงไว้ในครอบครอง คาถาประจำองค์ท่านท้าวคือพยัคฆาพยัคขังมานิให้หมด อิติสัมมาสัมพุทธัสสะพระอรหังรักษา พึงภาวนาคาถาบทนี้ไว้ ฉุกเฉินก็ตบอกสามครั้ง ไม่ต้องกลัวอะไรท่านสั่งไว้